สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail จะเป็นคอวีค่ะ มีกระดุมด้านหน้าตรงช่วงอกสามารถถอดได้ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ แต่งกระดุมตรงชายเสื้อซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นงานพิมพ์ลายเช่นเดียวกันเลยนะคะ รุ่นนี้เราจะแถมเข็มกลัดให้คุณลูกค้าทุกตัวเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้เลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีสีสีนะคะ ที่จะอยู่จะเป็นโทนสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีชมพูนะคะ โทนสีกรมค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีเหลืองนั่นเองค่ะ สวยหรูดูดีทุกสีเลย ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ